สนามบิน Schiphol Amsterdam กำลังคิดจะไม่ต้องการให้มีการมาต่อเครื่องบินที่สนามบินนี้แล้ว คืออันนี้ไม่ชัวร์ว่าเขาหมายถึงเขาจะกีดกันสายการบินอื่นไม่ให้มาต่อเครื่องหรือ ตัว klm ซึ่งเป็นสายการบินหลักของประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะไม่ให้ต่อเครื่องอันนี้ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นการกีดกันสายการบินอื่นซะมากกว่านะครับเพราะว่าสายการบิน klm ซึ่งเป็นของเนเธอร์แลนด์เองเนี่ย คือมีการใช้งานเยอะสำหรับคนที่จะไปหลายประเทศในยุโรปอ่ะถ้าไม่ให้มีถ้าแม้แต่ klm ก็ไม่ได้ต่อเครื่องเนี่ยเราจะไปกันยังไงอ่ะ ครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันในข่าวนี้นะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ คือตอนนี้น่าจะยังไม่ได้เริ่มแต่ว่ากำลังคิดไงกำลังคิด เขาบอกว่าเขาโดนคนอื่นอย่างเช่น ทาง UK เนี่ยเอาสนามบินของเขาเนี่ยมาเป็นสนามบินเขาเรียกอะไรอะ สนามบินราคาถูกที่เอาไว้เป็นตัวแทนของฮีทโธร คือฮีทโธรนี่แบบ คนเยอะใช่ไหมแล้วก็แพงด้วยหมายถึงค่าใช้จ่ายแพงก็เลยเหมือนกับว่าแล้วประเทศมันก็อยู่ข้างๆกันด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าโยกบางส่วนคือแบบ ในทางลับให้มาต่อเครื่องที่ amsterdam แทนอะไรประมาณเนี้ย แล้ว ผลของการที่ทางเนเธอร์แลนด์เปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะกระทบกระเทือน กับผู้โดยสารยังไงบ้างก็คือเหมือนว่าทาง Schiphol Airport เนี่ยจะดำเนินการโดยการจำกัด โดยในวงจำกัดตั้งแต่ปี 2023 มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างก็คือเดาไม่ออกจริงๆว่าแล้วมันจะมีการเปลี่ยนยังไงถ้าไม่ให้มีการต่อเครื่องจากสายการบินอื่นหรือเปล่าหรือยังไง สนามบิน Schiphol เนี่ยก็เป็นสนามบินที่เขาเรียกว่าวุ่นวายที่สุดในเนเธอร์แลนด์หมายถึงว่าคน มาลงสนามบินทั้งมาเข้าเนเธอร์แลนด์เองหรือว่ามาต่อเครื่องกันเยอะมาก ก็เป็นสนามบินที่ยุ่งเหยิงที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง รู้ไหมครับว่าการจะจากไทยถ้าจะไปแคริบเบียนเนี่ยก็ต้องมีการมาต่อเครื่องที่เนเธอร์แลนด์ด้วยเหมือนกันนะ ก็เรียกชื่อสนามบินอาจจะเรียกผิดนะ Schiphol แล้วกัน <laughs> ครับก็คืออ่านโดยที่ลืมดูตัวสะกดนะครับก็คือเรียกเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นเรียกเป็น Schiphol Airport แทนนะครับ ก็ แล้วถ้าไม่ยอมให้มีการต่อเครื่องจริงๆเลยเนี่ยจะเปลี่ยนจาก Schiphol เป็นหายแทนก็ได้ ก็คือสนามบินนี้ได้ประกาศเมื่อเดือนที่แล้วว่าจะจำกัดจำนวนเที่ยวบินที่บินเข้าและบินออกจากสนามบินนี้ ซึ่งตัวเลขที่แนะนำก็ไม่ควรจะเกิน 44,000 เที่ยวบินต่อปี ก็วันละพันกว่าเที่ยวบิน ก็เราไม่ถูกจำกัดจำนวนแล้วอย่างนี้คือต่อไปจะแพงขึ้นใช่ไหมตั๋วคือเขาจะยอมแบบว่าเพื่อเหมือนยังไงอนุรักษ์นิยมเหรอ ให้เที่ยวบินมันน้อยๆคือก็รายได้เขาก็ต้องหดลงจริงๆด้วยใช่ไหมแล้วคือจะยอมรายได้หด หรือยังไงก็คือก็มีทางหนึ่งก็คือน่าจะต้องขึ้นราคาตั๋วหรือเปล่า คือถ้าเป็นสนามบินอย่างของแถบในเอเชียเนี่ยนะเราก็คงจะได้ยินข่าวเชิงว่าเดี๋ยวจะสร้างอาคาร ผู้โดยสารหลังใหม่ หรือไม่ก็สนามบินแห่งใหม่ให้มาเป็นตัวเขาเรียกแบ่งความวุ่นวายจากสนามบินนี้อะไรก็ว่ากันไปอย่างของไทยก็จะมีข่าวอยู่เรื่อย จะมีสุวรรณภูมิจะมีเฟสนู้นเฟสนี้กันต่อไปอีกอะไรเงี้ย อันนี้คือหมายความว่าเขาจะไม่ยอมทำเรื่องพวกนี้เลย แต่จะใช้การจำกัดจำนวนแทนอย่างเงี้ยหรือ คือประโยคนี้เอาไม่ค่อยเข้าใจจริงๆ คือเหมือนกับว่าการตัดสินใจครั้งนี้มาจากผลของ climate change การเปลี่ยนแปลงเรื่อง ภูมิอากาศมันเกี่ยวอะไรกันนะ แล้วก็ตัวเลขตรงนี้ของคนที่มาใช้บริการสนามบินนี้ ก็ตอนนี้ยังคงลดลง 20% ถ้าเทียบกับก่อนโควิด แล้วมันก็ลดลงไม่ใช่เหรอ แล้วก็ตอนนี้เป็น สนามบินหลักแห่งแรกในโลกที่ยังไงที่จะจำกัดจำนวนแบบนี้หรือ หมายถึงว่าตอนนี้หลายสนามบินเขาก็ทำเพราะว่า travel chaos อะไร เรื่องของการขาดแคลนพนักงานหรือการยกเลิกแล้วก็นำมาสู่การ ยกเลิกเที่ยวบินหรือ cancel เที่ยวบินจำนวนมากใช่ไหมครับเขาก็จำกัดจำนวนทั้งนั้นเพียงแต่ว่าสนามบินนี้เหมือนเล็งไว้อยู่แล้วต่อให้ไม่มีเรื่องนี้เขาก็จะทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เลยสร้างความกดดันไปที่สายการบินหลายสายการบินแล้วก็สนามบินแห่งอื่นนะครับว่าตกลงคือจะยังไง ไม่ใช่ว่าน่าจะยินดีหรือสนามบินอื่นจะได้มาลงที่ชั้นแทนอะไรเงี้ยในเมื่อไม่ยอมเอาลูกค้าก็เดี๋ยวให้มาลงที่ของเราแทนละกันเนี่ยกระทบจริงๆด้วยก็คือผู้โดยสารจะได้รับผลกระทบจากราคาที่เพิ่มขึ้นเพราะว่า เขาเรียกว่าอุปทานมันน้อยลงคือตัวอุปทานก็คือทางสนามบินคือลดจำนวนเที่ยวบิน ฉะนั้นราคาตั๋วของ KLM น่าจะเพิ่มขึ้น เดิมเนี่ย KLM ก็เป็นสายการบินที่ราคาประมาณกลางๆนะครับแต่เพิ่มขึ้นจากการจำกัดเที่ยวบินเนี่ยก็จะกลายเป็นสายการบินราคาสูงขึ้นทันที ก็ Schiphol เนี่ยเป็นสนามบินที่ เขาเรียกคนนิยมมาต่อเครื่องเป็นล้านคนต่อปีเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างต่ำ อย่างถ้าใครมาจากอังกฤษเนี่ยส่วนมากเขาก็ไม่ได้ใช้หรอก British Airways อะไรเนี่ยนะเขาก็ใช้ส่วนมากเขาก็มาทางพวกนี้แหละถ้าไม่ใช่ทางพวก Emirates ก็เนี่ยทาง KLM อย่างนี้แหละมาต่อเครื่องที่เนเธอร์แลนด์นี่แหละตัวเลขล่าสุดก็บอกว่าเป็นสนามบินที่มีการเชื่อมต่อกันของมากที่สุดในโลกคือหมายถึงเป็นตัวเชื่อมจากประเทศต้นทางแล้วก็มาลงที่นี่เปลี่ยนเครื่องเสร็จแล้วก็ไปประเทศปลายทางเนี่ยมากที่สุดในโลก อ๋อมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไม่ใช่มากที่สุดในโลกกลายเป็นว่าก่อนหน้านี้การมาต่อเครื่องที่ Schiphol เนี่ยแทนที่จะบินตรงจากสายการบินบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยกลายเป็นว่าการเลือกมาต่อเครื่องที่ Schiphol ก็เป็นที่อะไรที่ค่าใช้จ่ายถูกกว่าบินตรงจากสายการบินของประเทศตัวเองซะอีกเนี่ยประโยคนี้นะครับ UK คืออังกฤษเนี่ยก็บางทีก็ใช้ hub ต่อเครื่องบินของเนเธอร์แลนด์เนี่ยคล้ายๆกับว่าเป็น alternative ของ Heathrow เป็นเหมือนสายสนามบินคู่กลายเป็นสนามบินคู่ขนานของฮีทโธรซึ่งแต่ว่าดันราคาถูกกว่า เชิงว่าต่อเครื่องที่ amsterdam แล้วคงไม่ได้มาลงที่ฮีทโธรหรอกต่อเครื่อง amsterdam เสร็จก็ค่อยไปลงสนามบินอื่นในอังกฤษอย่างนี้ประมาณนี้มั้ง อ๋อนี่ไงนี่ไงต่อเครื่องไปลงเมืองอื่นจริงด้วยอ่ะอย่างเช่นสมมุตินะคนอยู่อังกฤษแต่ไม่ได้อยู่ลอนดอนอย่างเงี้ยไออะไรจะมาต่อที่ฮีทโธรลอนดอนอย่างเดียวเลยหรือฉะนั้นอย่างเช่นตรงนี้เขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่มาจากเมืองนิวคาสเซิลทางเหนือของอังกฤษเนี่ยก็จะมาต่อเครื่องที่ amsterdam เนี่ยถูกกว่ามาต่อเครื่องที่ฮีทโธร คือทางรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์ก็ตัวรัฐบาลเองก็ตัดสินใจขึ้นภาษี การบิน สำหรับเนเธอร์แลนด์และทางสนามบินเองก็ทำเหมือนกันคือขึ้นภาษีไปที่สายการบินคือสองขึ้นเลย ภาษีหนึ่งให้รัฐบาลอีกภาษีหนึ่งให้เป็นไม่ใช่เรียกภาษีละมั้งเป็นค่าธรรมเนียมของสนามบินคือขึ้นสองขึ้นเลยก็ทำให้ไอ้ที่เคยถูกนั้นก็อาจจะไม่ได้ถูกเท่าเดิม ก็คือเมื่อราคาแพงขึ้นก็กดดันให้สายการบินก็ต้องหลีกเลี่ยง การมาลงที่สนามบินนี้ มีนักการ สสบางคนก็บอกว่า พอมีมาตรการพวกนี้แล้วเนี่ยก็คือคุณก็จะรู้ว่า Schiphol อันนี้เนี่ย Schiphol อันนั้นเนี่ยไม่ใช่เกาะราคาถูกอีกต่อไป ก็ยังไงก็ไม่ get อยู่ดีแต่คงมีปัญหาอะไรกันคาราคาซังมานานละมั้ง ก็จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็กลายเป็นว่านักเดินทางก็คงต้อง เริ่มพยายามจะหลีกเลี่ยงสนามบินแห่งนี้ที่เคยคิดจะใช้เป็นการต่อเครื่องระยะใกล้ภายในทวีปยุโรปที่ราคาถูกหรือการที่จะต่อเครื่องระยะไกลที่เพื่อจะบินไประยะไกล ฟังดูแล้วเอาเพื่อยังไม่เข้าใจจริงๆเหมือนมาตรการฆ่าตัวตายยังไงไม่รู้นะ ยังกับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยก็เพื่อ ลดความวุ่นวายในขณะนี้อย่างนั้นแหละ ก็คือถ้าบอกว่าทำระยะสั้นก็แล้วไปใช่ไหมครับพอตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่แล้วก็คือทั้ง flight delay หรือว่าปัญหากระเป๋าที่แบบมีคนบอกว่า ของคือไม่ได้บอกว่าเป็นที่นี่แต่หมายถึงว่าเป็นที่อื่นแต่คงจะคล้ายๆกันว่าบางทีรอเกือบชั่วโมงกว่าจะมาหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเวลาเราลงเครื่องบินก็ต้องมายืนรอกระเป๋าที่สายพานใช่ไหมครับบางทีแบบมายืนรอโอ้ไม่มาสักทีอะไรเงี้ยรอนานมากกว่าจะมา แล้วก็สายการบินอย่าง American Airlines เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะหยุดบินมาที่สนามบิน Schiphol จนกว่าปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลาย ในขณะเดียวกันสนามบินอย่างฮีทโธรแกตวิกที่อังกฤษแล้วก็สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมนีก็ได้จำกัดจำนวนเที่ยวบินในช่วงฤดูร้อนนี้เพื่อจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับแรงกดดันจาก staff ซึ่งมีผู้ที่ข่าวหนึ่งไปก็มีการ strike หยุดงานเพื่อขอขึ้นค่าแรง ซึ่งตรงนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยไม่ยื่นมือเข้ามา ก็คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ทำซะหน่อยใช่ไหมก็คือเขาขอขึ้นค่าแรงก็สนับสนุนสักช่วงหนึ่ง เพื่อให้ปัญหานี้มันลุล่วง ไม่ให้ว่ามีคนต้องเจอเรื่องของการ delay หรือว่าการยกเลิกเที่ยวบินเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็แล้วให้มันมีปัญหานี้ต่อไปก็คือกลายเป็นลดจำนวนลูกค้าทั้งที่มันไม่ได้เยอะกว่าก่อนโควิดสักหน่อยประเทศก็เสียรายได้ทำไมไม่ยื่นมือเข้ามาแล้วก็ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกับสายการบินหรือสนามบิน ก็ได้อ๋อส่วนใหญ่คงเป็นสายการบินนั่นแหละให้ก็คือเพิ่มค่าแรงไปเพราะว่าทำงานหนักขึ้นนี่ใช่ไหมทำไมไม่มีเรื่องพวกนี้ มันเหมือนกับว่าเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงนะ Schiphol เนี่ยแต่ว่าเหมือนแบบสนามบินของที่อื่นอย่างเช่นฝรั่งเศสก็จะพยายามทำเหมือนกันว่า จะห้ามการเดินทางที่สะดวกอย่างเช่นเที่ยวบินระยะสั้นเนี่ยหมายถึงของฝรั่งเศสเนี่ย ว่าถ้ามันมีรถไฟหรือรถบัสที่จะไปที่นั่นแทนอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ให้มีเที่ยวบินที่มันใกล้ขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ย ก็แปลกดีมันก็ไม่เหมือนกันนะยังไงรถไฟมันก็ความรวดเร็วมันก็สู้เที่ยวบินไม่ได้แล้วเที่ยวบินมันก็แพงกว่ารถไฟอยู่แล้วเป็นปกติอยู่แล้วด้วย เนี่ยตามกฎใหม่นี่น่าจะเป็นที่ฝรั่งบอกที่บอกว่าฝรั่งเศสที่จะเปลี่ยนนี่คือถ้าเที่ยวบินไหนที่สามารถไปได้ด้วยรถบัสหรือรถไฟภายใน2ชั่วโมงครึ่ง ก็จะไม่มีเที่ยวบินแบบนั้นอีกต่อไป เดี๋ยวนะรถบัสหรือรถไฟ2ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเท่ากับว่าถ้าบินด้วยเครื่องบินก็คงจะแค่สักแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ประเทศอื่นๆก็กำลังจะทำในสิ่งที่คล้ายๆกันด้วยนะครับแต่ว่ามักจะรอให้คือแต่ประเทศอื่นเขาจะรอให้ทุกอย่างกลับเป็นปกติเสียก่อน หมายถึงว่าไอ้เรื่องความวุ่นวายเรื่อง เที่ยวบินดีเลย์ยกเลิกเนี่ยให้มันจบซะก่อนแล้วค่อยทำโดยรวมแล้วในนี้เขาไม่ได้บอกว่าจะห้ามเรื่องการต่อเที่ยวบินอย่างเช่นที่หัวข้อบอกนี้ยังไงแต่เดาว่าคงห้ามทางอ้อมโดยการขึ้นราคา ในส่วนของภาษี ที่รัฐบาลเขาจะเอา แล้วก็ส่วนของค่าธรรมเนียมสนามบินที่สายการบินเขาต้องการคือขึ้นราคาให้มันแพงขึ้นจะได้ไม่มาต่อเครื่องบินกันที่สนามบินนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็แปลกดีนะครับพูดช่วงนี้พูดเรื่องพวกนี้มากๆก็ชักจะงงกับแนวคิดของยุโรปในช่วงนี้ เหมือนกับมันร้ายแรงกว่าโควิดยังไงก็ไม่รู้อะเรื่องของ travel chaos เนี่ยมันร้ายแรงกว่าโควิดยังไงไม่รู้แล้วเหมือนกับว่าเขาก็ไม่มีหนทางในการจัดการที่ดีกว่านี้กันได้เลย ครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ